านแข่งกับเวลานะคะ แล้วก็ร้อยสายนะคะ การทำงานบนที่สูงบางทีก็ต้องอยู่ด้านบนนะคะ นานนะคะ กว่าจะเสร็จกว่าจะร้อยสายเสร็จนะคะ นี่นะคะก็เป็นเครนนะคะ อ่าก็ก็จะมีการกั้นพื้นที่นะคะ มีสีผู้ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่า วางให้เราแล้วนะคะ มีการกั้นพื้นที่นะคะ รถเครนหลายคันมากเลยนะคะ วางให้เราแล้วนะคะ มีการกั้นพื้นที่นะคะ รถเครนหลายคันมากเลยนะคะ นะคะ เครนนะคะ ที่ตั้งที่จอดกันอยู่เรียงรายนะคะ ข้างถนนนะคะ ก็รู้สึกแปลกตานะคะ ถ้าเป็นเด็กๆบางคนก็ชอบรถ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขึ้นสะพานลอยนะคะ ว่าจะข้ามไปฝั่งตรงข้าม แต่ก็โดนปิดกั้นพื้นที่นะคะ ก็เหลือไปเห็น พอดีว่ามีการทำงานกับเครื่องจักรกับคนนะคะ ก็จะคล้ายๆไซต์งานอรยานะคะ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วก็ขอถ่ายนิดนึงนะคะ นี่นะคะก็เป็นเครนนะคะ อ่าก็ก็จะมีการกั้นพื้นที่นะคะ มีสีผู้ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่า เขาก็ต้องทำงานคู่กับรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมานะคะบางทีเราขับรถผ่านไปผ่านมาเราก็ไม่ทันระวังนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะระ งานแข่งกับเวลานะคะแล้วก็ร้อยสายนะคะ การทำงานบนที่สูงบางทีก็ต้องอยู่ด้านบนนะคะ นานนะคะกว่าจะเสร็จกว่าจะร้อยสายเสร็จนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็ขึ้นสะพานลอยนะคะว่าจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามแต่ก็โดนปิดกั้นพื้นที่นะคะก็เหลือไปเห็นวางให้เราแล้วนะคะมีการกั้นพื้นที่นะคะ รถเครนหลายคันมากเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นเครนนะคะ อ่าก็ก็จะมีการกั้นพื้นที่นะคะมีสีผู้ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่า เขาก็ต้องทำงานคู่กับรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมานะคะบางทีเราขับรถผ่านไปผ่านมาเราก็ไม่ทันระวังนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะระ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขึ้นสะพานลอยนะคะว่าจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามแต่ก็โดนปิดกั้นพื้นที่นะคะก็เหลือไปเห็น ก็ไม่ได้ยากนะคะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไหนๆก็ข้ามถนนไม่ได้แล้วก็เลยเก็บภาพบรรยากาศเขาก็ต้องทำงานคู่กับรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมานะคะบางทีเราขับรถผ่านไปผ่านมาเราก็ไม่ทันระวังนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะเราพอดีว่ามีการทำงานกับเครื่องจักรกับคนนะคะก็จะคล้ายๆไซต์งานอรยานะคะไหนๆก็ขึ้นมาแล้วก็ขอถ่ายนิดนึงนะคะ นะคะ เคนนะคะ ที่ตั้งที่จอดกันอยู่เรียงรายนะคะข้างถนนนะคะก็รู้สึกแปลกตานะคะถ้าเป็นเด็กๆบางคนก็ชอบรถ เครนนะคะวันนี้พี่อรยาก็พามาดูรถเครนนะคะกำลังทำงานนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะก็มี เดินผ่านมาเจอก็อยากนำเสนออะไรแปลกๆนะคะถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยเห็นนะคะ วางให้เราแล้วนะคะมีการกั้นพื้นที่นะคะ รถเครนหลายคันมากเลยนะคะนี่นะคะก็เป็นเครนนะคะ อ่าก็ก็จะมีการกั้นพื้นที่นะคะมีสีผู้ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่า หกเจ็ดแปดคันได้นะคะเกือบเก้าคันนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เขาก็ต้องทำงาน พอดีว่ามีการทำงานกับเครื่องจักรกับคนนะคะก็จะคล้ายๆไซต์งานอรยานะคะไหนๆก็ขึ้นมาแล้วก็ขอถ่ายนิดนึงนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะก็มี เดินผ่านมาเจอก็อยากนำเสนออะไรแปลกๆนะคะถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยเห็นนะคะ หกเจ็ดแปดคันได้นะคะเกือบเก้าคันนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เขาก็ต้องทำงานแข่งกับเวลานะคะแล้วก็ร้อยสายนะคะ การทำงานบนที่สูงบางทีก็ต้องอยู่ด้านบนนะคะ นานนะคะกว่าจะเสร็จกว่าจะร้อยสายเสร็จนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะก็มี เดินผ่านมาเจอก็อยากนำเสนออะไรแปลกๆนะคะถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยเห็นนะคะ ก็ไม่ได้ยากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไหนๆก็ข้ามถนนไม่ได้แล้วก็เลยเก็บภาพบรรยากาศเครนนะคะ วันนี้พี่อรยาก็พามาดูรถเครนนะคะกำลังทำงานนะคะ หกเจ็ดแปดคันได้นะคะ เกือบเก้าคันนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เขาก็ต้องทำงาน เขาก็ต้องทำงานคู่กับรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมานะคะ บางทีเราขับรถผ่านไปผ่านมาเราก็ไม่ทันระวังนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะระ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขึ้นสะพาน